สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะ วันนี้ยายมีเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับทำ YouTube มาคุยให้ฟังอะค่ะ เอ่อ เมื่อสองสามวันนี้ยายปล่อยคลิปออกไปทำ มีคนสั่งซาลาเปายายสองร้อยลูก ยายทำซาลาเปาสองร้อยลูกนะคะ แล้ว ในกาลขณะที่กำลังทำคือยายได้ฟังเพลงของลุงพล เพราะยายชอบลุงพลนะคะ ยายก็เลยเปิดฟัง แต่มันมีมันมีไปไปเพลงเป็นเป็นเสียงของนักร้องอีกคนหนึ่ง ยายไม่เอ่ยชื่อนะคะ เพราะยายกลัวกลัวโดนอีก เอ่อ ยายขอเอ่ยชื่อนักร้องน้องอีกคนก็แล้วกัน อันนี้ในในนั้นก็เลยเขียนว่า ยายติดเป็นสีแดง เขียนว่าบล็อกค่ะ แต่ทุกคนสามารถคอมเมนต์แล้วก็สามารถเอ่อ ดูได้ แล้วก็แต่ยายโดนในนั้นว่าบล็อก แล้วเขาก็เขียนว่าเป็นเพลงของคนนี้คนนี้คนนี้ ยายก็เลย ในฟาร์มที่ โดนแล้วก็เลยจะอยากจะมาบอกว่าคนที่ยังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะว่า เออจะฟังเพลงใครหรือจะเข้ามาระวังให้ดีว่ามันจะโดน คนที่ทำแล้วอ่านอ่านแล้วกฎระเบียบดีแล้วก็คงจะจะรู้แล้ว แต่ยายก็ว่ายายอ่านดีแล้ว แต่ยายในความที่ว่ามันไม่มีภาพเขายายก็คงจะไม่โดน เป็นฝากเป็นเหมือนกับชาวบ้านฟังเพลงธรรมดา โดนค่ะ แล้วก็ ที่ยายฟังเพลงลุงพลที่เอาเรื่องลุงพลมาพูดก็มันก็มีอยู่อีกแหละ ว่า ยาย ชอบลุงพล ชอบป้าแตนชอบครอบครัวนี้ ในวันแรกที่มีข่าว ของลุงพลบอกเลยค่ะ เต็มเต็ม ยายโทษลุงพลเต็มๆในวันแรกที่วันที่ข่าวออกมาว่า เขาไปเฝ้าการเผาศพน้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ในการที่ยายดูดูไปแล้ว ดูการพูดการจาของครอบครัวนี้แล้ว เขาเป็นคนซื่อค่ะ แล้วยายก็อยากจะบอกว่า ถ้ายาย ไม่ติดโคโรนา ยายอยู่ประเทศเยอรมัน ยายจะบินไปหาไปเที่ยวเมืองไทยและจะขับรถไปบ้านลุงพลค่ะ เพราะว่า ลุงพลดังแล้วก็จริง แต่ว่ายังเข้าถึงนะคะ แต่ยายก็ไม่รู้ว่าถ้าปีหน้ายายได้ไปแล้วยายจะเข้าถึงลุงหรือเปล่า เพราะลุงอาจจะดังไปไกลแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากถึงลุงพลป้าแตนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ น้องไอซ์ด้วยค่ะ ยายเป็นแฟนเพจ ของลุงพลป้าแตนนะคะ ลุงพลแฟมิลี่และ คนและเพจของเกือบทุกคนค่ะ ที่ ที่ไปถ่ายคลิปสดบ้านลุงพล ยายอยากอยากมีคลิปลุงพลเหมือนกัน อยากเกาะกระแสลุงพลเหมือนกันนะคะ อันนี้อันนี้ออกคลิปมา คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าเตือน น้องใหม่ค่ะ แต่มันมีไหนๆพูดถึงลุงแล้วก็พูดต่อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ว่า เอ่อ คนใส่รองเท้าแตะไปห้างไม่ได้ ทำไมล่ะคะ ฝรั่งอ่ะ เขาก็ใส่รองเท้าแตะหูหนีบเหมือนกันละค่ะ ไปดูที่สนามบินสิคะเขาใส่รองเท้าแตะหูหนีบขึ้นเครื่องค่ะเพราะมันสบายในการตรวจ ไม่ต้องมีอะไรคือมันโล่งไปเลยไม่ต้องมานั่งถอดรองเท้าไม่ต้องมานั่งถอดสูทไม่ต้องอะไรทั้งนั้นมันโล่งสบายอยากตรวจก็ตรวจไป แต่ แต่สมัยก่อนน่ะ ยายขึ้นเครื่องใหม่ๆยายไม่รู้นะคะโอ้ยใส่สูทอย่างสวยเลยค่ะ พอพอถึงสนามบินบอกเลยค่ะถอดหมดค่ะ ถอดหมดเดี๋ยวนี้ยายไปนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ใช่หน้าหนาวจริงๆยายไม่ใส่รองเท้ารองเท้าหุ้มส้นหรอกค่ะยายใส่รองเท้าแตะเหมือนกันค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่ารองเท้าแตะ ยายใส่ไม่มียี่ห้อค่ะ ยายซื้อตลาดนัด ยายซื้อเพราะว่าอะไรมันมีแฟชั่นเยอะแล้วยายก็ซื้อที่ตลาดนัดแฟชั่นมันเยอะค่ะ ใส่คู่หนึ่งใส่วันหนึ่งทิ้งเลยก็ได้หรือใส่สามวันหรือเก็บไว้ดูก็ได้มันสวยค่ะ นะคะ เอ่อสมัยก่อนยายถูกเขาดูถูกเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนม เอ่อยายมีอาชีพเป็นหมอดูนะคะ เป็นหมอดูไพ่ยิปซีเมื่อสมัยสิบปีก่อนเลี้ยงชีพเพราะว่าตัวเองพิการแล้วก็ตัดเล็บเออชาวต่างชาติขูดเท้า ทีนี้ เอ่อทางโรงแรม เอ่อร้านนวด เขาโทรให้ยายเข้าไปดูผู้จัดการร้านนวดโทรให้ยายเข้าไปดู ก็มีลูกน้องนวดเขาดูถูกยายว่าติ้งตองติ้งตอง ข้างหน้าจะไม่พูดนะคะเพราะว่าเป็นชื่อของกระเป๋าเขาแต่ว่าพูดข้างหลังค่ะถ้าพูดข้างหลังทุกคนก็คงจะรู้ว่ายายถืออะไรยายถือกระเป๋าธรรมดาไปลูกร้อยเก้าเก้าค่ะ แล้วยายโดนเขาดูถูกมันมันเก็บไว้ในหัวใจและเก็บไว้ในสมองเลยค่ะว่ายายสักวันหนึ่งยายต้องมี ให้ได้ นะคะ แล้วณวันหนึ่งยายไปปารีสค่ะ ไปเลยค่ะเข้าไปเลยค่ะร้านใหญ่ของเขาเลยค่ะ พอไปเห็นอย่างถูกที่สุดนะคะ พันเก้าค่ะอย่างถูกที่สุดนะคะอันนี้ลดราคาแล้วนะคะ พันเก้าออยโลนะคะ พันเก้าร้อยออยโลค่ะ อยากได้ เดินเข้าไปแล้วก็หมุนอยู่งั้นแหละค่ะหมุนหมุนหมุนเอาอย่างถูกสุดอย่าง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 สวยสุดมันยังแพงอยู่นะคะ ก็อยากได้อยากได้อยากจะมีชีวิตอยากจะมียี่ห้อสักสักครั้งหนึ่ง หมุนไปหมุนมาเดินออกเลยค่ะแฟนเดินตามเอาทำไมล่ะที่รักถึงมาทำไมถึงไม่เอา เสียดายตังค่ะ ทุกวันนี้ยายมีกระเป๋าเยอะแต่ไม่มียี่ห้อสักอย่างค่ะ ยาย เสียดายค่ะเพราะยายไม่ใช่คนรวยนะคะ แฟนของยายทำ เอ่อ โรงงานธรรมดาค่ะ และยายก็เป็นผู้หญิงที่พิการที่ที่มีฝรั่งเอามาเลี้ยง ก็เป็นเออโชคดีวาสนาของคนน่ะที่เจอคนดี อันนี้เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงเรื่องจริงในชีวิตเลยถ้าเล่าเป็นนิยายเยอะยาวชีวิตยายลำบากระหกระเหินมาหมดแม้แต่เอ่อคนที่โดนเด็กๆยายดูเด็กๆโดนข่มขืนน่ะ ความเจ็บอยู่ในหัวใจนะคะ ทำไมถึงต้องไปทำกับเด็กขนาดนั้น ทุกอย่างมันผ่านมาหมด สู้ เออ ทุกวันผ่านในชีวิตของยายยายก็จะมาเล่าให้ฟัง ยายไม่สามารถถ่ายสดได้ไม่มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังก็ วันนี้ไหนๆพูดถึงลุงเขาแล้วก็เลยมาพูดถึงเรื่องข่าวที่ยายดูทั่วไปแล้วก็ชีวิตจริงเล็กน้อย นะคะยายจะไม่ว่าลูกใครก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าเรามีลูกเราแค่ได้อธิษฐานขอให้ลูกเราเป็นคนดีก็พอ ขอให้ลูกเรา ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ว่าไม่ดีไม่เกี่ยวกับคุกตารางก็พออันนั้นคืออธิษฐาน ลูกเราจะติดเหล้าลูกเราจะกินอะไรก็แล้วแต่ลูกเราจะเป็นเด็กขออย่าให้เกเรอย่างเดียวขออย่าให้มีเรื่องแบบนั้นเข้ามาในชีวิตของยายที่ยายอธิษฐานและลูกยายก็ทำได้ ทีนี้ยายก็ได้แต่เตือนพวกเขาว่า เก็บนะลูกทำนะลูกเพราะแม่ไม่มีอะไรมากแม่ก็ได้แต่ซื้อทองทีละห้าสิบตังค์ทีละบาทสะสมไว้ให้ลูกทุกวันนี้ทองก็แพงแพงแพงนะคะทอง ยายก็ก็ซื้อเก็บเก็บเอาไว้นะคะเพราะถ้าเกิดยายตายไป มันก็จะได้มีสมบัติให้ลูกบ้างนะคะ สามียายมีที่ทางเยอะก็จริงแต่ต้องต้องรอเราเกษียณก่อนเราถึงจะขายค่ะเราจะไม่ขายตอนนี้นะคะเพราะเราไม่มีลูกฝรั่งค่ะ เรื่องที่ยายจะเล่าให้ฟังมันมีเยอะกว่านี้ แต่วันนี้ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอแกะขอเกาะกระแสลุงพลน้องไอซ์นะคะยายเป็นแฟนเพจนะคะ คนใครจะว่าใครจะด่า ลุงพล แต่ ทุกคนเขายังรักลุงพลอยู่ค่ะ คนที่เขาด่าเขาว่า ก็ปล่อยให้เขาไปเถอะค่ะเขายิ่งด่ายิ่งว่ากระแสเรายิ่งแรงค่ะ โชคดีนะคะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆ YouTube ที่มาให้กำลังใจยาย ยายนะ่ะ มีคนก็ทักยายเข้ามาว่าสวัสดีค่ะเพื่อนใหม่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยยายก็เข้าไปดูคลิปเขายายกดเป็นเพื่อนเขาเลยค่ะทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนเราหรือยังยายมีเพื่อนใน YouTube อะ เข้า สองพัน แล้วค่ะแต่ยายยังมีเพื่อนเพื่อนของยายเองแค่หกร้อยเองหกร้อยกว่าๆแต่ยายก็รอร้อยร้อยร้อยถึงจุดของ เอ่อพี่อยู่เขาตั้งไว้นะคะแล้วเวลาค่อยว่ากันเพราะยายถ่ายคลิปสดไม่ได้ยายก็ต้องขยันทำคลิปนะคะก็ขอบคุณเอ่อพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายนะคะจริงใจค่ะ มีเวลาจะไปหาทุกคน เตือนมาก็ได้ค่ะ เพราะว่ายายทำงานด้วย ตอนนี้ยายต้องยึดอาชีพทำงานก่อน ส่วนพี่ยูนั้นเป็นแค่รายได้พิเศษตอนที่ยายแก่ เผื่อยาย เผื่อยายสามีไม่เอาแล้วทิ้งแล้วไปไปหาเด็กอ้อๆยายแก่แล้วยายไม่อ้อแล้ว สามีอาจจะทิ้งยายก็ได้ใครจะไปรู้ในอนาคตนะคะ ยายเก็บไว้กินค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ ถ้ายายโชคดีกับพี่ยู ได้ทำงานกับพี่ยูยายก็มีรายได้พิเศษละค่ะ ขอบคุณนะคะ โชคดีทุกๆคนค่ะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ รักค่ะ